สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้แอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระพรหมจะนำมาเล่าให้กับ FC ทุกท่านรับฟังนะครับ พระพรหมเป็นหนึ่งในตรีมูรติ หรือสามมหาเทพของศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพรหมเป็นเทพผู้สร้างสรรค์สรรพสิ่งในจักรวาล ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งการกำเนิดและความเมตตา มีสี่พระพักตร์สี่พระกร ถืออาวุธและวัตถุมงคลที่แสดงปัญญา และความรู้และมีพระชายาคือพระสรัสวดี เทพีแห่งปัญญาและความรอบรู้นะครับ พระพรหมเป็นที่เคารพนับถือในฐานะเทพผู้กำเนิดจักรวาลสิ่งมีชีวิต และคัมภีร์พระเวท พระพรหมนั้นมีพาหนะคือหงส์หรือห่านนะครับ เป็นพาหนะของท่านนะครับ ส่วนพระชายาก็คือพระนางสรัสวดี เทพีแห่งปัญญาศิลปะและวิทยาการ ในเรื่องของพรหมลิขิตนั้นเป็นความเชื่อของชาวไทยนะครับ พระพรหมคือผู้ลิขิตชะตาชีวิตของมนุษย์ ให้มาเจอกันและทำให้เกิดความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ